มีธรรมภาสิทธตที่มาในเถราประทานว่าเราอยู่เป็นเครื่องลาดใบไม้ณภนะูเขาหิมวันได้ยังจิตไอเลื่อมใสในพระสุรเสียงของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าภูะสุ้สกำลังแสดงธรรมในกัปที่92แต่กัปนี้เราได้ทำกรรมใดในการนั้น ต่กรรมนั้นเราไม่รู้จักทุกติเลยนี่เป็นผลแห่งบุญกรรมจากเทราคาฐานี้เราจะเห็นได้ว่าเสียงมีอนุภาพต่อจิตใจดังเช่นพระสุรเสียงของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าเป็นประดุษเสียงจากนิพพานการสื่อสารทำให้โลก ไร้พมแดนแต่การสื่อสารที่มีเสน่ห์ม,มากก็คือการพูดด้วยวาจาไพเราะจับใจหากใครมีเสียงที่ไพเราะกังวานนุ่มนวลก็สนอหูของผู้ฟังใครๆก็อยากจะได้ยินได้ฟังเสียงที่ไพเราะพระพริง้งทำให้เกิดความสบายหูแก่ทุกๆคน ยิ่งถ้าพูดดีก็มีพลานุภาพมากขึ้นไปอีกดังนั้นเสียงดีจึงมีอิทธิพลต่อจิตใจของผู้ฟังอย่างมากพระสัมมาสมพุทธเจา้าทรงเป็นผู้นำของชาวโลกที่นำพาสรรพสัตว์ให้หลุดพ้นจากวัฏสงสารพระสุรเสียงของพระองค์มีอานุภาพยิ่งใหญ่ ที่สามารถโน้มน้าวใจผู้ฟังให้ยั่งงลงสู่กระแสธรรมจนได้บรรลุธรรมาพิสมัยถ้าใครเอาเสียงดีที่ตนเองได้มาตั้งแต่กำเนิดกล่าวแต่ถ้อยคำที่เป็นมงคลเป็นธรรมภาสิตบุญบาร,รมีก็เพิ่มมากขึ้นถ้าอยากมีเสียงดีอิระสนะหูของผู้คน ก็ต้องรู้จักประกอบเหตุที่มาแห่งเสียงดีคือต้องกลาวาจาสุภาษิตท,ที่ทำให้เกิดกำลังใจในการสร้างบารมีเป็นไปเพื่อมรักผลน,ผนิพพานขณะเดียวกันก็ให้รู้จักสร้างสมบุญอย่างอื่นควบควบู่ไปด้วยดังเช่นพระอรหันตเถระ รูปหนึ่งท่านนะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุสงฆ์ในด้านเสียงดีมินามว่าโสนะเสียงของท่านไพเราะกล้องกังวานไม่แหบไม่พระสนะโสดของผู้ฟังซึ่งท่านได้สั่งสมบุญเอาไว้อย่างไรก็ขอให้ติดตามฟังกันเลยนะจ๊ะ ในยุคสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าปัทมุตระพระอระหันต์ท่านนี้ได้เคยเป็นเศรษฐีที่มั่งคัง่งอาศัยอยู่ในหังสวดีนครและได้ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายท่ามกลางมหาสมบัติอันโอรานวันหนึ่งท่านมีบุญได้เห็นพระบรมศาสดา ซึ่งแวดล้อมไปด้วยพระขีณาศพหนึ่งแสนองค์กำลังเสด็จเข้ามาในเมืองโดยพุทธลีลาอันน่าเลื่อมใสเมื่อได้เห็นดังนั้นท่านก็บังเกิดความปีติเลื่อมใสขนลุกขนพองถึงกับอยู่นิ่งไม่ได้ท่านได้ยืนประนมมือรับเสด็จพระพุทธองค์ ร้อมด้วยม่พระภิกษุสค์จนหมดขบวนเช้าวันนั้นท่านเศรษฐีได้ชักชวนบริวารไปวัดเพื่อฟังธรรมจากพระพุทธองค์ท่านได้เห็นพระพุทธองค์ทรงแต่งตั้งภิกษุรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งที่เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านผู้มีเสียงดีมีถ้อยคำไพระ ท่านเศรษฐีอยากได้ตำแหน่งนั้นบ้างจึงตั้งใจว่าในอนาคตการในภพชาติสุดท้ายที่เขาไปเจ้าเกิดขอให้เขาไปเจ้าได้เป็นผู้เลิศทางด้านเสียงดีเหมือนอย่างพระอรหันตเถระรูปนี้ด้วยเถิดเมื่อท่านเศรษฐีฟังพระธรรมเทศนาจบ ก็ได้ขับไปกราบอราธนาพระพุทธองค์พร้อมทั้งพระภิกษุสงฆ์ทั้งวัดให้ไปฉันพระตาหารที่กระหอหาดของตนเองขลรนถวายครบเจ็ดวันจึงได้กราบทูลขอพรว่าก้าแต่พระองค์ผู้เป็นนายยกของโลกโดยอนิสงส์แห่งบุญนี้ขอใ้ขาบลงเป็นผู้เลิศด้านเสียงดี มีวาจาเพระสนโสดเหมือนอย่างพระภิกษุที่เลิศด้านเสียงดีที่ได้รับการสถาปนาแต่งตั้งจากพระพุทธองค์ดิเเถิดพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าทรงตรวจดูด้วยญาณทัศนะแล้วจึงตรัสพยากรณว่าในอนาคตการในยุคสมัยของพระสมณะโคดมพุทธเจ้า เธอาจักได้เป็นผู้เลิศก,กว่าภิกษุทั้งหลายในด้านเสียงดีมีถ้อยคำอันเพราะเมื่อท่านเศรษฐีได้ฟังคำพยาารณ์เช่นนั้นก็มีความปลาบลืมปีติยินดีเป็นอย่างมากแม้ว่าตำแหน่งที่จะได้รับยังอยู่อีกหลายกับแต่ท่านกลับรู้สึกว่า จะได้รับตำแหน่งอันเลิศนั้นในวันรุ่งขึ้นทีเดียวและหลังจากนั้นท่านก็ขนขวายทำบุญสั่งสมบารมีทับทวีเพิ่มขึ้นไปอีกโดยเฉพาะบุญคือการพูดแต่ถ้อยคำสุภาษิตและคำพูดที่ก่อให้เกิดกำลังใจในการทำพระนิพพานให้แจ้ง เป็นคำพูดที่ชักนำให้แสวงบุญสร้างบารมีท่านก็จะขนขวายทำให้มากเป็นพิเศษกว่าบุญอย่างอื่นจนตลอดชีวิตด้วยผลบุญในชาตินั้นได้ส่งผลให้ท่านเวียนเกิดเวียนตายอยู่ในสุคติภูมิอย่างเดียวบาปกุศลซึ่งเป็นสาเหตุนำไปสู่ทุกติ ไม่มีโอกาสได้ช่องเลยต่อมาในยุคข,ของพระวิปัสสีพุทธเจ้าท่านนั้นได้มาเกิดสร้างบารมีและก็ออกบวชเพื่อบ่มเนคขมมะบารมีซึ่งบนที่ท่านเปื้มเป็นพิเศษในขณะบวชเป็นพระในชาตินั้นก็คือได้เย็บจีวรถวายเพื่อนพระภิกษุ การเย็บจีวรในยุคที่ไม่มีเครื่องจักรไม่ใช่จะทำได้ไง่ายๆนะจ๊ะฉะนั้นท่านยังปลื้มปิติในบุญนิมมากเป็นพิเศษต่อมาท่นานจะบังเกิดในยุคที่โลกไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจา้าอุบัติขึ้นแต่ได้บุญที่ท่านสั่งสมเอาไว้มากจึงได้พยุงให้ท่านดำเนินชีวิต อยู่แต่ในหนทางแห่งการสร้างความดีและยังส่งผลให้ท่านได้รับบุญซ่อมคันกรดถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยครั้นมาถึงยุคสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านได้มาเกิดเป็นลูกเศรษฐีในกุลครณนครประจารัฐอวันตีญาพี่น้องได้ตั้งชื่อให้ท่านว่า โซนกุติกันนะเพราะท่านมีต้มหูที่มีราคาแพงถึงหนึ่งกฎถ้าเทียบได้ก็ประมาณสิบล้านบาทของเงินในยุคนี้เมื่อท่านเติบโตเป็นหนุ่มระหว่างที่คนใช้พานั่งรถชมเมืองบุญก็ได้นำพาให้มาพบกับพระมหากัจจายณะเถระจึงมีโอกาสฟังธรรมจากท่าน คลั้นฟังแล้วก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใสยอย่างแรงกล้าได้สมาทานศีลและยังได้ประวรณาตัวเป็นยอมอุปถากอีกด้วยต่อมาเศรษฐีหนุ่มเกิดเบื่อหน่ายชีวิตครวาตจึงขอบรรมชาเป็นสมณณน,นแต่ยังไม่สามารถบวชเป็นพระภิกษุได้ พราะในสมัยนั้นการนิมนต์พระภิกษุมานนั่งอันดับถึงยีรูปเพื่อเป็นสักีพยานในการอุปสมบทนั้นหาได้ยากมากเนื่องจากยุคตนๆของพุทธกาลเมืองอวันตีรัตไม่ค่อยมีพระภิกษุหลังจากได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้วท่านก็ปฏิบัติธรรมอยู่กับพระเถระอยู่ระยะหนึ่ง จากนักได้ก,กราบลาไปยังกรุงสาวัตถีเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธองค์รพระบรมศาสดาทรงทราบว่าตัานโสนนะเป็นผู้ติดสั่งสมบุญมาดีจึงได้นิม,มนต์ให้มาพำนักอยู่ในพระคันกธกดีเดียวกันกับพระองค์ให้ท่านแสดงธรรมให้ฟังท่านได้แสดงธรรมด้วยถ้อยคำน้ำเสียงที่ไพเราะมาก หลังจากได้บรรลุธรรมเป็นพระอระหันต์จึงได้รับการสถาปนาจากพระพุทธองค์ในตำแหน่งเอตะทะัคะพ้นเลิศก,กว่าภิกษุเดวยกันในด้านมีน้ำเสียงไพเราะสมปรารถนาดังที่ตั้งเอาไว้เมื่อแสนกับปีที่แล้วเราจะเห็นว่าผู้มีปัญญาท่านจะตั้งเป้าหมายชีวิตกันข้ามชาติทีเดียวนะจ๊ะ การจะไปถึงเป้าหมายดังที่ตั้งใจเอาไว้นั้นต้องมีฉันทะมีความเพียรพยายามจัดนั้นก็ตั้งมันประกอบเหตุให้ตรงกับเป้าหมายที่ตั้งไว้เหมือนชีวิตการสร้างบารมีของท่านโสนเถระที่ท่านเป็นเลิศในด้านเสียงดีกว่าใครๆเพราะได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ชัดเจน ดังนั้นลูกๆทุกคนต้องรู้จักประกอบเหตุแห่งการมีเสียงไพราะเอาไว้ซึ่งเหตุที่จะทำให้เสียงดีนอกจากแรงอธิษฐานแล้วก็ต้องมีวาจาสุภาษิตพูดจริงมีประโยชน์ประกอบวิวยเมตตาเป็นวาจาไพรระและพูดถูกการ และการสำคัญทุกถ้อยคำที่พูดควรเป็นวาจาที่สร้างสรรค์น้อมนำใจผู้ฟังให้ยังลองสู่กระแสธรรมเป็นวาจาที่เป็นไปเพื่อการทำพระนิพพานให้แจ้งเมื่อพูดได้อย่างนี้จึงจะถือว่าเป็นวาจาที่สูงส่งและสมบูรณ์ที่สุดนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหนวยอวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตัตกไม่พร่องบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้น ้มีสุขภาพพรานามัยที่แข็งแรงครอบครัวอยู่เย็นมันสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงปัญญาสว่างสวัยได้เข้าถึงธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทิน